ย้อมสีธรรมชาติ ย้อมคาม ย้อมคาม ย้อมห้อมสวยๆ ยาวหนึ่งหลากว้างสองหลา ตัดเสื้อตัดกางเกง ตัดกระโปรง ตัดชุดได้ สวยมากมากผ้าสวยผ้างาม พาราสองห้าศูนย์เลขประจำตัว พาราสองห้าศูนย์ผ้าสวยๆผ้างามๆผ้าทอมือ ทอแน่นทอหนาทอละเอียด ตัวนี้ก็สวยสวยมากมากสวยมากมากผ้าสวยผ้างาม ตัวนี้เป็นสีเปลือกมังคุด เป็นลายใบเงินใบแก้ว จกไหมหลาบ สวยๆ ตัดเสื้อตัดกางเกง ตัดกระโปรงได้ตัดชุดได้ ผ้าสวยผ้างาม ยาวหนึ่งหลากว้างสองหลา ตัดเสื้อตัดกางเกง ตัดกระโปรง ตัดชุดได้เป็นกระโปรงสม็อกได้ ใส่ยางยืด